ตึกมุม 4.5 ชั้น 6 จอดรถขาย 7 ล้านบาทเช่า 15,000 ต่อเดือน ถนนพระราม2 ซอย 30 ทางพิเศษดาวคะนองพระราม2 กาญจนาภิเษก Corner building 4.5 floors 6 car parks Sell 7 million Baht Rent 15,000 per month Rama the Second Road ซอย 30 Expressway ดาวคะนอง Rama the Second กาญจนาภิเษกท่าอากาศยานดอนเมือง ดอนเมืองแอร์พอร์ต ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ตึกมุมพระราม2 ซอย 30 Corner building Rama the Second ซอย 30 พระราม 3 สะพานพระราม 9 Rama the Third Rama the Nine Bridge สุขสวัสดิ์ดาวคะนอง พระราม2 กาญจนาภิเษกบางขุนเทียน เอกชัย ถนนพระราม2 ซอย 30 Rama the Second Road ซอย 30 ธนาคารธอส. GHB Bank หลังธอส.ตรงไปที่ตึกมุม Behind GHB Straight to the Corner Building 6 จอดรถด้านหน้าด้านข้าง 6 car parks front side 6 จอดรถด้านหน้าด้านข้าง 6 car parks front side ประตูหลัง back door ทางหลังตึก way behind the building นี่แหละครับ ตึกมุม 4.5 ชั้น 6 จอดรถขาย 7 ล้านบาทเช่า 15,000 ต่อเดือน ถนนพระราม2 ซอย 30 ทางพิเศษดาวคะนอง พระราม2 กาญจนาภิเษก Corner building 4.5 floors 6 car park Sell 7 million Baht Rent 15,000 per month Rama the Second Road ซอย 30 Expressway ดาวคะนอง Rama the Second กาญจนาภิเษกสหกรณ์แท็กซี่เพชรเกษมจำกัด Petchkasem Taxi Cooperative Limited โทร 0896965049 0849388753 02-809-9828 ถึง 9 กดชอบ กดแบ่งปัน กดติดตาม ไลค์ แชร์ Follow